มันคด
ข้างนี้จะยุบกระดูกสะบักข้างนี้จะยุบข้างนี้จะสูง แล้วก็กระดูกหลังมันจะคด
คด คดตรงไหนมันคดตรงไหน อ่ะดู
อืม
อ๋อคดมาอย่างนี้เหรอครับ
เออใช่เห็นไหมนี่
ตรงด้านล่างครับ โอเค คดมาตรงนี้เนาะ
อ่า เห็นเนาะ ค่ะ หลักสองข้างมันจะไม่เท่ากัน เพราะว่าตัวนี้มันจะดึง อ่า โอเค
ของแม่จะทำให้ลูกหายขอให้พลังจักรวาลเคลื่อนลงมาผ่านจักระที่เจ็ดผ่านมือคุณพยาวข้าพเจ้าขอดึงลิงก์มา ปรับกระดูกที่โค้งงอ ให้ตรง ให้ตรงให้ตรงให้เป็นอัศจรรย์ จิตนึกด้วยคุณอ่ะทั้งสองคนนี้ทำได้ ก้ม
พยายามคิดบวก เซลล์ร่างกายมันจะสร้าง
ทำมือ เออ ตรงใช่ไหมตอนทำ จะให้จะให้ให้รู้ปาฏิหาริย์แล้วเดี๋ยวเธอต้องมา มาปรับมาอะไรแล้วก็เวลาแม่ฉุกเฉินแม่อะไรเนี่ยมาเรียนแล้วก็พึกแทนแต่ถ้าฉุกเฉินโทรหาหนูได้ พวกนี้คือเส้นประสาทมันเสื่อมเราไม่เห็นข้างในอ่ะก็คือคือ เนี้ยเนี่ย
ตรงนี้มันตรงแล้วค่ะ
ตรงแล้วเอามาดูซิเมื่อกี้ใครดูด้วยตรงแล้ว
ใคร ใครมาจับบ้าง
เมื่อกี้ใครมาดูกับสี มีใครมาดูกระดูกเขา
คุณแม่เห็นอยู่นะคะ ใช่ไหม
ตรงแล้ว
เนาะเพราะว่าตอนนั้นมันจะเอียงมาอย่างนี้เนาะ
พี่ได้ดูไหมพี่พะเยา
เนี่ยแล้วนี่นี่ตรงลงมาแล้ว
เห็นยัง รู้ป่ะ
เนี่ยคุณคุณแม่ได้ดูอยู่ค่ะ
คุณแม่ดูอยู่เอาบอกคุณแม่สิอันนี้ไม่ได้พูดเข้าข้างก้อยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้พูดเข้าข้างฉันนะ
ไม่ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้ลากมือมันจะตรงลงมาแล้ว แต่แต่คราวที่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเฉินยุทธสิบนาทีไป
มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ตรงนี้ก็คือตรง
ห้องนี้เหรอหรือห้องนู้นห้องนี้
เออตรงนี้เดี๋ยวต้อง
อ่ะปรับปรับนิดนึง
ตรงนี้ยังต้องปรับอีกค่ะ
อ่ะปรับอ่ะปรับสามนาที
ลองยืนขึ้นค่ะ
ยืนขึ้น แล้วที่มันแอนยังไง
เนี่ยเห็นไหมมันไม่มันมันไม่โค้งแล้วอ่ะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ
เมื่อกี้มันโค้งเยอะใช่ป่ะ
เมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ลงมา
รู้ไหมล่ะพี่ยาวๆเดี๋ยวจะว่าหมอพวกหมอพูดก็
แม่
<laughs> ดูว่ามันดี
อืม
เนี่ยใช่ไหมคะตรงลงมาเลยเนี่ย
ดีใจด้วยนะ
อืม
เพราะว่าปกติถ้าเราลูบเราจะรู้
มันต้องปรับมันต้องปรับเดี๋ยว เดี๋ยวตีมา ปรับที่ศูนย์เดี๋ยวจะนัดอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ปรับให้แป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ยุบเป็นเกี่ยวกับอะไรกระดูกกัน
กระดูกสะบักยุบลงไปนิดนึง
ตรงนี้
แต่ข้างนี้มันจะ เนินมีเนินขึ้นมาอีก
มันมันมันไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
แต่กระดูกสันหลังแล้วตอนนี้กายภาพบำบัดก็จะต้องปรับ เขาปรับได้ไหม
ปรับได้ค่ะ
ปรับได้แต่ต้องมีเวลา